ปึ้งเข้านี่ นี่ครับ แขนตัวนี้โดนหักแล้ว ถ้ากระแทกลงก็คือหักเลย ถ้าผมกระโดดย่อตัวลงเนี่ยหักเลยครับ หน้าเขาเรียกชื่อท่าว่าหน้าหักหน้าหักสุบรรณ
นาคาหักสุบัติ
นาคาหักสุบรรณ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
ครับ
ช้าๆครูอธิบายไปด้วย
ผ่อนแรงครับผ่อนแรงหน่อย
ครับ
แล้วก็ หักขึ้นครับ
ไอตัวนี้ครับจะเป็นตัวหักเฉยเลย
ตรงนี้ตรงนี้ร้อยหวายท่านเห็นไหมตรงนี้ร้อยหวาย
หันมาดิหันมา
ครับ
หันมา
กำเอ้ยตัวเล็ก
พอหักขึ้นครับมันจะขึ้นทีนี้เรา ดึงก็ได้ผลักก็ได้ครับผมเลือกที่จะดึงเพื่อให้เขาหันหลังให้ผม ตอนนี้ยังจับเหมือนเดิมครับ แล้วก็ลงท่า
ตรงนี้ตรงนี้ยินเสียงกระดูกแกรบแกรบเลย
แล้วจะดูท่าคุม ไอ้พวกท่าแบบนี้ครับต่างชาติ พวกบริษัท รักษาความปลอดภัยตำรวจทหารชอบเรียนมากเลยครับ
อะไรนะครับครู
ชื่อท่าปราบกุมพีครับ
ปราบกุมพี
ครับผมขอบคุณครับ
รับรถไหนเนี่ย ขับรถไหน